สบายด
สบายดี
ครับพบกับรายการภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟครับผมแจ็คกี้ LT Vision ครับ
ครูต่ายภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟค่ะ สบายดีค่ะทุกคน
ครับ ไปดีครับโอไฮโอนะ
โอไฮโอ เรายังอยู่คำเดิมว่าใครที่ดูคลิปเราเกิน2ครั้งต้องจำประโยคนี้ได้แล้วเนาะพี่แจ๊กกี้เนาะ
เออ
โอไฮโอโอไฮโอ
ใช่ครับ ไฮโอ นะครับ
ตอนไหนก็ได้นะคะแปลว่าสวัสดีตอนเช้าก็จริงแต่ว่าเราใช้ได้ใช้ไปเลยนะคะใช้ไปเลยนะคะวันนี้เราจะมาคุยต่อยอดจากครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วคิดว่าน่าจะมีแบบหลายคนแบบอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นจากการที่เรา
เออ ใช่
ได้แชร์คร่าวๆนะว่าญี่ปุ่นมีอะไรบ้างนะมีฤดูกาลที่ไม่เหมือนประเทศเราเนาะอะไรแบบนี้เนาะน่าจะมีใครหลายคนเริ่มหลงเสน่ห์ประเทศญี่ปุ่นบ้างแล้วนะคะวันนี้แต่ก็จะมาต่อยอดจากครั้งที่แล้วเนาะเราจะมาเจาะลึกกันนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าฤดูกาลมันแตกต่างเนี่ยไม่เหมือนบ้านเราแสดงว่ากิจกรรมที่เขาทำในแต่ละฤดูกาลมันจะต้องไม่เหมือนกันถูกไหมพี่แจ๊กกี้
ใช่อยากไปเลย ไม่เหมือนกันใช่
จริงๆบ้านเราประเทศไทยกิจกรรมเราก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนครับแต่ละฤดูกาล
ใช่ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นแบบช่วงหน้าหนาวเราก็อยากจะขึ้นเหนือไปสัมผัสอากาศหนาวอะไรแบบนี้ถูกไหม
ใช่ครับถูกต้อง
แน่นอนที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีกิจกรรมหรือ activity ที่มันแบบไม่เหมือนกันในแต่ละฤดูกาลแต่วันนี้จะเอาแบบมาแค่ intro คร่าวๆเนาะว่าประมาณไหนบ้างนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนนะคะอย่างน้อยที่สุดนะคะอย่าลืมนะคะว่าภาษาคือการเลียนแบบเนาะเพราะฉะนั้นใครที่เลียนแบบได้พูดภาษาญี่ปุ่นได้แน่นอนนะคะ
ครับ ก็พูดได้ ครับ
ใครๆก็พูดได้นะคะแค่เลียนแบบเป็นนะคะใครสนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นก็ฝากเพจภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับเข้าเลยครับ
ตอนนี้ เราเรียนภาษาญี่ปุ่นและเราก็จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะคะรู้จักญี่ปุ่นอีกมุมมองนึงต่อยอดจากคลิปครั้งที่แล้วนะคะ
ครับ
เราจะพาทุกคนบินไปในห้องนี้อิคิมาโชไปประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ
อืม
แบบนี้เราก็ ทุกคนน่าจะจำภาพประเทศญี่ปุ่นได้นะประเทศญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่แบบยาวแบบนี้เนาะแบบผอมๆยาวๆเรียวๆนะคะถ้าเป็นสาวๆก็สลิมสลิมนิดนึงเนาะ
อืมครับใช่
ทุกคนจะรู้จักโตเกียวดีอยู่แถวๆนี้นะคะเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาทำความรู้จักตัวแผนที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปต่อเรื่องของฤดูกาลต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะคะ
ครับ ครับ อา
ทุกคนก็ยังคงจำได้นะคะ เรามาดู4ฤดูกาลนะคะทบทวนความทรงจำนิดนึงพี่แจ๊กกี้จำได้หรือยังว่า4ฤดูกาลมีอะไรบ้างฤดูใบไม้ผลิ
พริ อ่าแล้วก็ ร้อน
ร้อน
ร้อน แล้วก็
ร้อนก็ไป
ร่วง
ร่วง ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็
แล้วก็หนาว
หนาวเห็นไหมขนาดแม่แจ็คกี้ฟังคลิปครั้งเดียวฟังเซไตฟังไต่เล่าครั้งเดียวจำได้แล้วนะคือผลิร้อนร่วงหนาวนะคะ4ฤดูกาลที่แตกต่างกันเลยนะคะวันนี้เราจะไปดูกันว่ากิจกรรมใน4ฤดูกาลส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันบ้างนะคะ
อืม ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปทบทวนคำศัพท์ก่อนถือว่าเป็นเทสเล็กๆนะคะครั้งที่แล้วแต่แชร์ไปแล้วเนาะฮารุ
ครับ
นัตสึ
อารุ
อากิ
นัสึ
ฟุยุ
อากิ ฟุยุอา
ฮา รุนัตสึอากิฟุยุแบบนี้นะคะตอนเรียนเราก็จะท่องแบบนี้แหละค่ะเพื่อให้รู้นะคะแล้วก็ท่องภาษาไทยตามผีร้อนล่วงหนาวผีร้อนล่วงหนาวแบบนี้เดี๋ยวสักพักเราก็จะจำได้นะคะ
อืมครับ
เรายังชงที่ ภูเขาไฟฟูจินะคะที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักว่ามันคือสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ฤดูใบไม้ผลินะคะเดี๋ยวแต่จะอินเสิร์ตภาพตามให้นะคะอย่างที่เกริ่นไปครั้งที่แล้วเนาะฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเป็นฤดูกาลแห่งการเริ่มต้นนะดอกไม้เบ่งบานนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆนักเรียนนักศึกษานะคะก็จะเป็นฤดูกาลแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่
อืม เริ่ม เรียน
ยกตัวอย่างเช่นเด็กอนุบาลก็จะมีพิธีเข้าโรงเรียนอนุบาลอะไรแบบนี้ค่ะพี่แจ๊กกี้
อา
ส่วนใหญ่
อาครับ
ฤดูใบไม้ผลิเนาะมันจะประมาณเดือนเมษามีนาเมษาพฤษภา โรงเรียนส่วนใหญ่ที่ญี่ปุ่นจะเริ่มประมาณเดือนเมษา
ครับ
นะคะแล้วก็เขาก็จะมีแบบพิธีรับน้องใหม่พิธีรับเด็กใหม่เขาเรียกว่าเราเรียกว่าอะไรปฐมนิเทศใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ครับ
ก็จะมีปฐมนิเทศกันในช่วงของฤดูใบไม้ผลินะคะก็ถือเป็นฤดูกาลแห่งการเริ่มต้นนะคะสำหรับเด็กๆที่เป็นวัยนักเรียนนักศึกษาเนาะคราวนี้พอโตขึ้นมาหน่อยถ้าเป็นวัยทำงานนะคะเขาก็จะมีนิวชาชิกิหรือว่าพิธีรับเข้าทำงานค่ะพี่แจ็คกี้
ครับ อืมครับ
คือให้นึกถึงภาพเหมือนนักเรียนเลยเนาะนักเรียนเวลาเรามีประถมนิเทศ ที่บริษัทองค์กรใหญ่ๆก็มีคล้ายๆประถมนิเทศเหมือนกันนะคะก็คือเรียกพนักงานใหม่ทุกคนมาคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะมีพิธีแบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะคะเดี๋ยวแต่จะอินเสิร์ตภาพให้ดูทีหลังแล้วกันเนาะ
อืมครับ ครับ
ก็ถือว่าฤดูใบไม้ผลินะกิจกรรมหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นฤดูแห่งการเริ่มต้นนะคะแล้วก็จริงๆแล้วนะคะในส่วนของฤดูใบไม้ผลินะคะก็คือ มีอีกอันนึงนะคะที่น่าสนใจมากเขาจะเรียกว่าเทศกาลชมดอกไม้ค่ะ
อืมครับ
พี่แจ๊คเคยเห็นภาพคนญี่ปุ่นที่เขาไปนั่งกินอะไรแบบ ใต้ต้นไม้ใต้ต้นดอกซากุระไหมคะ
เห็นในการ์ตูนโดเรม่อน อา
นั่นแหละเขาเรียกมันเป็นเทศกาลชมดอกไม้ค่ะหมายความว่าอากาศมันกำลังอุ่นกำลังสบายเนาะเขาก็จะแบบเอาปิ่นโตปิ่นโตก็คือเอาข้าวจากที่บ้านหรืออาจจะซื้อจากแบบ
อาใช่
convenience store นะตามร้านสะดวกซื้ออย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เอาไปปูเสื่อแล้วก็กินกันแล้วก็กินไปด้วยแล้วก็ชมดอกไม้ไปด้วยแบบนี้ค่ะ
รู้เกลือ อาใช่
ใครเป็นสายอนิเมะหรือว่าสายการ์ตูนต้องเห็นภาพฉากและเหตุการณ์แบบนี้แน่ๆนะมันเป็นฉากที่น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ๆ
อาจจะมีแบบครอบครัวไปนั่งล้อมวงกันรับประทานอาหารใต้ต้นซากุระเนี่ยดูซากุระไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยนะแบบนี้นะคะ
อืมครับ
ก็อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ส่วนหนึ่งของฤดูแรกนะคะก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะ บ้านเรามีชมดอกไม้ไหมอ่ะ
ถ้าจะมีต้องขึ้นไปทางเหนือ
ต้องขึ้นไปทางเหนือเนาะ
ช่วงหน้าหนาว
บ้านเราก็มีบ้างเนาะมีบ้างประปรายเนาะอย่างเช่นไปดูดอกอะไรสีเหลืองๆนะพี่ดอกตองเขาเรียกดอกอะไรนะ
อืม พญา ดอกบัวตอง
อ่ะพญา ดอกบัวตองหรือว่าดอกซากุระไทยเนาะ
พญาเสือโคร่ง
พญาเสือโคร่งแบบนี้นะเราก็มีเหมือนกันเนาะ
อ่า
แต่อาจจะมี
ทานตะวัน
ดอกทานตะวันนะแถวสระบุรีอะไรประมาณนี้เนาะเออของเราก็มีเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วกินไปแล้วก็ดูไปแบบนี้เนาะ
ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเขาเออ
อาๆๆๆก็อาจจะเป็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่มันมาจากสภาพแวดล้อมหรือว่าฤดูกาลนั่นเองนะคะ
ครับ
คราวนี้เราไปดูฤดูกาลที่สองนะคะก็คือฤดูร้อนบ้านเรามีแบบสงกรานต์แบบสาดน้ำกันเพราะมันร้อนอย่างงี้ใช่ไหมคะที่ญี่ปุ่นก็นึกไม่ออกเหมือนกันเอ๊ะว่าเขาจะทำอะไรปรากฏว่ามีค่ะนะคะแล้วเป็นฤดูกาลที่แบบ ถึงอากาศจะร้อนนะคะแต่ว่ามันก็จะมีความแบบเขาเรียกอะไรโรแมนติกนิดนึงค่ะพี่แจ๊กกี้ นี่ค่ะดอกไม้ไฟค่ะ
เหรอ
ที่ญี่ปุ่นเขาจะจุดดอกไม้ไฟตอนฤดูร้อน
อ๋อ
แล้วก็จะมีเทศกาลจุดเป็นหมื่นๆดอกเลยนะพี่แจ๊กกี้
เคยเห็นตามสารคดีว่าเขาก็เดินเป็นขบวนแล้วก็แห่แต่งชุดอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าร้อนหรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะหน้าร้อนค่ะนี่เลยค่ะนี่เลย
อ๋อเหรอ อ่าใช่แล้วเขาแล้วที่เขาใส่หน้ากากอ่ะใช่ด้วยไหม
อันนี้คือ อ๋ออันนั้นไม่ใช่ค่ะอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นเทศกาลอันอื่นค่ะแต่อันนี้จะเป็น
อืม
ฤดูร้อนเนาะแล้วก็ถ้าเกิดไปชมดอกไม้ไฟนะเขาจะใส่ชุดที่เป็น traditional สูทแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็คือเป็น
ครับ
traditional dress เนาะก็คือเขาจะเรียกว่ายูกาตะ ยูกาตะกับกิโมโนไม่เหมือนกันนะคะแต่หน้าตามันคล้ายๆกันเฉยๆนะแต่ยูกาตะเนี่ยจะใส่ตอนหน้าร้อนแล้วก็ใส่พวกไปเทศกาลไปชมเทศกาลอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ โอ้ ครับ
หนุ่มๆสาวๆเขาจะฮิตกันมากเลยค่ะก็คือเขาจะใส่ชุดยูคาตะเนาะ
อืม
แล้วก็จับมือกันจูงมือกันไปดูดอกไม้ไฟตอนกลางคืน
อืม
มันเป็นอะไรที่โรแมนติกมากค่ะแล้วก็ดอกไม้ไฟที่ญี่ปุ่นนะคะมันจะแบบ
ครับ
มันจะไม่ใช่แค่แบบนี้อะค่ะ บางทีจุดไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นรูปคิตตี้จุดไปปุ๊บก็จะกลายเป็นรูปโดราเอมอนแบบนี้ค่ะก็จะมีความกิ๊บเก๋มากๆเลยนะคะ
อืมครับ
พอดีพวกคลิปมันจะติดลิขสิทธิ์แต่ก็เลยไม่มีคลิปมาให้ดูนะคะแต่ว่ามันจะเป็นดอกไม้ไฟที่มีความแบบพิเศษมากๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนาะชุดยูกาตะมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆกับเป็นเทศกาลที่ เรา คือเรามองญี่ปุ่นเรามองว่าเป็นเมืองเทคโนโลยีถูกไหมคะ แต่ปรากฏว่าเขาก็มีวัฒนธรรมดีๆหรือว่าแบบที่มันสวยงามที่มันยังคงมีความแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาซ่อนอยู่
ใช่ครับ
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ
อืม
อันนี้ก็ตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ
ครับ
คือเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคล้ายๆกิโมโนที่เป็น
โอ้โฮ
casual look อ่ะเป็นเวอร์ชั่นแบบง่ายๆเขาก็เรียกว่ายูกาตะนะคะเป็นคนละชนิดกันใส่แบบสบายๆไม่ซับซ้อนมากประมาณนี้นะคะ
อืม แหลม อืมแหลมเลย
แหลมเลยนะคะเห็นว่าขนาดฤดูร้อนที่ว่าร้อนๆนะก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจนะคะเราไปฤดูที่3 กันค่ะ
อืม รับฤดูที่สาม
ค่ะฤดูที่3คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะฤดูใบไม้ร่วงแน่นอนเขาก็จะไปดูใบไม้ร่วงนะคะก็คือไม่ได้ดูตอนที่มันร่วงลงมาเนาะแต่ไปดูสีสันที่มันเปลี่ยนแปลงไปของใบไม้ต่างๆนะคะจากสีเขียวกลายเป็นสีค่อยๆเหลืองค่อยๆแดงค่อยๆส้มแล้วก็สีน้ำตาลแล้วก็ร่วงหล่นลงมาแบบนี้นะคะฤดูร้อนเขาทำอะไรกันฤดูใบไม้ร่วงเขาทำอะไรกันนะคะหลักๆเลยก็คือถ้าเห็นแบบนี้นึกถึงอะไรคะพี่แจ็คกี้ถ้าเป็นเราเราต้องยังไงดี
อ่า ครับ
เราไม่ไปยิงสัตว์ป่าแน่ๆเนาะเราต้องไปเดิน
เป็น ไปเดินถ่ายรูป
ป่า ใช่เราต้องไปเดินป่าค่ะคือเดินตาม
ชิล
track แบบนี้นะตาม route พวกนี้นะคะ เพื่อเดินไปแล้วก็ชมพันไม้ชมใบไม้ที่มันผลัดใบที่มันเปลี่ยนสีนั่นเองนะคะ
อืมครับ
ก็จะเป็นกิจกรรมเนี่ยอันนี้จะเป็นก่อนที่เขาจะกลายเป็นสีแดงนะก็จะสีเหลืองก่อนแล้วก็ประมาณนี้เนาะอย่างอันนี้ก็คือยังไม่ได้เต็มที่ยังไม่เปลี่ยนเต็มที่ซึ่งเพิ่งเปลี่ยนเป็นจากสีเขียวค่อยๆค่อยๆเหลืองแล้วก็ค่อยๆจะไปแดงถ้าเราเห็นจากตรงนี้เนาะมันมีทั้งสีเขียวตรงนี้มีสีเหลืองๆมีเหลืองแก่เริ่มมีแดงแบบนี้ค่ะนั่นคือสีสันในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ
อืม ร่วม
ก็เขาจะเรียกว่า hiking นะคะก็คือใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์เลยนะคะญี่ปุ่นก็เรียก hiking เหมือนกันนะคะก็คือการเดินป่านั่นเองนะคะ
อืมครับ
คราวนี้เราไปดูฤดูอันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเราไปดูฤดูสุดท้ายค่ะ
ดู
ฤดูหนาวนะคะ
ฤดูหนาว ดูยู่
ฤดูหนาวนะคะ ฟุยุนะคะฤดูหนาวก็เป็นอีกฤดูหนึ่งที่บ้านเราไม่สามารถทำกิจกรรมนั้นได้นะคะเพราะกิจกรรมส่วนใหญ่มันจะต้องทำกับหิมะนั่นเองนะคะแต่บ้านเราก็มีเนาะพี่เนาะตามห้าง
มีครับมี
<chuckles> แต่ว่ามันอาจจะแบบมันอาจจะคนมันไม่ได้ feel เนาะมันคนละอารมณ์กันนะคะ
กิจกรรมมันต่างกัน
ใช่ก็จะเป็นเขาก็จะเรียกว่าเป็น winter sport เนาะก็เป็นคารากีฬาในฤดูหนาวนะคะ หลักๆเจ้าดารุมะมาปุ๊บแน่สกีค่ะสกี พี่แจ๊กกี้เคยสัมผัสการเล่นสกีบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยครับเล่นแต่สเก็ต
ยากเนาะ เออถ้าสกีบ้านเราถ้าเราจะไปเล่นสกีหิมะใกล้สุดน่าจะเป็นประเทศอะไรเนาะ เวียดนามมีไหม เวียดนามเหนือเหนือ
เห็นว่าเวียดนามตอนเหนือ
ตอนเหนือเหนือ
ได้ข่าวมานะว่าเวียดนามตอนเหนือ
ก็มีหิมะแต่ก็ไม่น่าจะถึงขนาดมีลานสกีได้หรือว่าเล่นสกีท่ามกลางธรรมชาติได้นะคะ
ใช่
ก็น่าจะจีนแหละถ้าใกล้สุดบ้านเราเนาะน่าจะจีนจีนมีแน่ๆนะคะ
จีน ใช่ เกาหลี
จีนเกาหลีหรือไม่เราก็ข้ามไปญี่ปุ่นเลยนะคะไปเล่นสกีนะคะแน่นอนว่ากีฬาฤดูหนาวคือสกีพวกสโนว์บอร์ดอะไรประมาณเนี้ยก็จะเป็นกีฬาฮอตฮิตนะคะ
ครับ
แบบนี้นะอันนี้ก็คือสโนว์บอร์ดนะคะ จริงๆเป็นกีฬาที่คนไทย น่าจะยากเหมือนกันเนาะเพราะเราไม่คุ้นเคยกับหนึ่งเรื่องความหนาว กับสองหิมะเราก็ไม่รู้จักถูกไหมคะแล้วเราก็คงไม่ได้มีโอกาสที่จะมาฝึกฝนกีฬาในลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของที่ญี่ปุ่นเนาะแต่คราวนี้ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีลานสกีอยู่ทุกที่ เวลาที่เขาจะไปเล่นสกีเขาก็ต้องไปในที่ที่มันแบบเป็นที่เฉพาะที่เขาจัดให้สำหรับเล่นสกีส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเป็นสกีรีสอร์ทประมาณนี้นะคะ
อืม ครับ
นั่นก็คือมีที่พักมีอะไรแบบครบครันเลยนะคะแล้วก็ไปพักแล้วก็ไปเล่นสกีประมาณนั้นนะคะ
อืม
สุดท้ายนะวันนี้สรุปศัพท์ไว้นิดนึงมันมีมากกว่านี้ในเรื่องของฤดูกาลนะคะแต่ว่าเราเอาเบาๆแล้วกันเนาะก็วันนี้สรุปศัพท์ที่น่าสนใจนิดนึงนะคะอันดับแรกฤดูใบไม้ผลิเราต้องนึกถึง
ครับ
ซากุระซากุระต้องจำคำศัพท์ที่
ซากุระ อืม
ต้องจำไหมไม่ต้องจำก็ได้เนาะเพราะเรารู้จักมันอยู่แล้ว
เหมือนใช่ครับถูกต้อง
ซากุระ สำเนียงไทยก็ได้นะคะเขาก็เข้าใจว่ามันคือซากุระเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับถูกต้อง
คราวนี้ถ้าฤดูร้อนอยากให้จำคำว่าดอกไม้ไฟนะดอกไม้ไฟเขาจะเรียกว่าฮานาบิ ฮานาบิ
ฮานาบิ
อ่าฮานาบิเออจริงๆฮานะมันแปลว่าดอกไม้เนาะตัวบิเนี่ยมันแปลว่าไฟ
ฮานาบิ
ก็เลยรวมกันกลายเป็นดอกไม้ไฟ
เออ เอ๊ะมันจะมีเพลงญี่ปุ่นเพลงหนึ่งมันมีคำคล้ายๆกับฮานานาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็คือดอกไม้ไหม
น่าจะมีนะคะคือ พูดถึงเรื่องนี้เพลงญี่ปุ่นจะมีเยอะมากที่พูดถึงดอกไม้ไฟพูดถึงซากุระพูดถึงฤดูกาล
เออ
อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะ
อืมใช่ คุ้นชื่อเออ
เราไปดูใบไม้ร่วงบ้างนะคะ
ฤดู ร่วง
ไม่
เมเปิล
ใบไม้ร่วงนะคะเมเปิลภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าโคโยนะคะแต่ถ้าพูดถึงโคโยก็จะนึกถึงภาพของใบไม้เปลี่ยนสีนะคะก็คือโคโยแบบนี้นะคะ
โยโย่ อ่า โยโย่อืม
จริงๆมีสองคำนะโมมิจิก็ได้นะคะก็จะให้ภาพเดียวกันคือภาพนี้เลยนะคะภาพแบบใบไม้เปลี่ยนสีประมาณนั้นนะคะ
อืมครับ
วันนี้คำสุดท้ายของวันนี้ก็คือ หิมะนะคะหิมะในภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่ายูกิ ยูกิ
โยคิ โยคิ
คราวนี้บางทีเราจะเคยได้ยินชื่อญี่ปุ่นแบบสาวๆญี่ปุ่นชื่อยุกิยุกิ ที่เขาเรียกยุกิยุกินั่นแหละค่ะส่วนใหญ่ก็คือมาจากคำนี้นะคะ
อายุกิ อื
หรือที่แปลว่าหิมะนะคะก็จะมีสาวๆญี่ปุ่น
ม ครับ
มีชื่อว่ายุกิค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ
อืมครับ
เป็นไงบ้างคะพี่แจ็คกี้วันนี้ได้เห็นกิจกรรมที่หลากหลายในฤดูกาลของญี่ปุ่นแล้วเปรียบเทียบกับบ้านเราเป็นไงบ้างคะ
โอ้คนละเรื่องเลยนะ มันคนละอารมณ์คนละสีสันเลยนะ
คนละเรื่อง คนละสีสันอืม
เอ๊ะ
จริงๆมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นเนาะ
มันมีที่ว่าเขาไปอาบน้ำแร่กันเนี่ยเขาไปกันช่วงไหนฮะช่วงหนาวป่ะฤดูหนาวหรือเปล่า
หนาวค่ะหนาวหนาวกับใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวเพราะอากาศตอนนั้นมันจะเริ่มร้อนอ่ะมันจะเริ่มหนาวแล้วถูกไหมคะ
อ๋อ อ๋อ เริ่มเริ่ม
อย่างใบไม้ร่วงนี่ก็หนาวแล้วนะคะ
อืม ครับ
ใบไม้ร่วงนี่ก็คือถ้าสำหรับคนไทยนี่หนาวหนาวเลยไม่หนาวธรรมดาด้วยค่ะ
ใช่ไหม <laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าแช่เขาเรียกว่าแช่องเซ็นเนาะถ้าแช่องเซ็นเนี่ยก็คือ ฤดูหนาวแน่ๆนะคะ
ครับ
ก็จริงๆด้วยความที่
อ่ะ
สภาพแวดล้อมสภาพภูมิอากาศแต่ว่ามันคือจุดพื้นฐานเนาะที่จะทำให้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปรวมถึงในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม ก็ต้องเปลี่ยนตามฤดูกาลถูกไหมคะอาหารการกินก็ต้องเปลี่ยนตามฤดูกาล
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
เทศกาลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่มันมีพื้นฐานมาจากฤดูกาลที่แตกต่างเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องฤดูกาลเราพูดกันไม่หวาดไม่ไหวเยอะมากนะคะ
อืม ใช่
เดี๋ยวรอบหน้าถ้าแต่มุกอะไรได้เดี๋ยวจะเอามาแชร์อีกแล้วกันนะคะ
ใช่ ได้ครับ
ก็เดี๋ยวสุดท้ายนะคะ ถ้าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เมื่อกี้ถ้าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราจะฟินแค่ไหน ก็ต้องฟินกว่าเดิมอยู่แล้วถูกไหมคะ
อืม
ฟินมากกว่าการที่เราพูดไม่ได้แน่
สุดโห ใช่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 
ๆแล้วก็แน่นอนเราก็สัมผัสวัฒนธรรมที่แตกต่างได้ คือมันเหมือนสื่อด้วยใจอะค่ะ ถ้าเกิดเราได้ภาษาเนาะมันจะสื่อได้มากกว่าการที่เราแบบใช้ภาษาอื่นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ภาษาเดียวกับเขาเนี่ยมันจะแบบมันเหมือนมีเส้นบางๆสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ
ใช่กำลังนึกว่าเวลาเราเดินฟินฟินตามหมู่บ้านชาวประมงแล้วเราก็คุยภาษาญี่ปุ่นกับเขาอโนอโนให้โอ้โหมีความสุขเนาะ
ใช่ใช่มันจะฟินมากเลยค่ะ
อืม
สุดท้ายขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูเราสองคนมาถึงหน้านี้นะคะ อย่าลืมอาริกาโตนะคะ แล้วก็อาริกาโตเนี่ย
เมริกา
พี่แจ็คกี้เป็นคำหนึ่งที่คนญี่ปุ่นใช้บ่อยมากนะ
ครับ
เพราะญี่ปุ่นคือขอบคุณกับขอโทษเนี่ยเขาจะใช้แบบใช้เหมือนเป็นอัตโนมัติเลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราทำอะไรให้เขานิดๆหน่อยๆนะอาริกาโตอาริกาโตคือพูดตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นคำเนี้ยเป็นคำหนึ่งถ้าใครเรียนภาษาญี่ปุ่นต้องจำให้ได้นะคะ
อาริกาโต อาริกาโต
อาริกาโต ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คกี้ด้วยนะคะอาริกาโตโกไซมัส
อาริกาโต
ได้แล้วได้แล้วเห็นนะ3ครั้งได้แล้วสุดท้ายนะฝากเพจด้วยนะคะไหนๆก็ดูครูไต่แล้วนะคะอย่าลืมฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟด้วยนะคะแน่ๆใครๆก็เรียนได้นะคะถ้าเรียนแบบเป็นใครๆก็พูดญี่ปุ่นได้ถ้าเรียนแบบเป็นนะคะ
แนวนะครับ ญี่ปุ่นนะ ใช่ครับ อ่ะ โอเค
หมดแล้วพี่แจ๊คกี้มีอะไรเสริมไหมเอ่ย
ไม่มีครับวันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนการนะครับ ปกติถ้าเราคุยกันนี่เรื่องญี่ปุ่นเนี่ยพูดคุยกันยาวฮะชั่วโมงสองชั่วโมงทั้งวันไม่หมดครับประสบการณ์ของครูต่ายด้วยเนาะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไปเที่ยวในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการดำรงชีวิตนะครับพูดไม่หมดเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับเข้าไปดูเลยดีกว่านะภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟเข้าไปดูนะครับถ้าคุณชอบญี่ปุ่นคุณจะพลาดภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟไม่ได้นะครับ
เย้หน้าม้าก็มา
นะครับ ก็เต็มอิ่มจุใจนะครับในเวลาไม่กี่นาทีนะครับพบกับผมกับครูต่ายภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟใน LT Vision ได้นะครับทุกวันพุธแบบนี้เลยนะครับแล้วเรามาเจอกันมีอะไรฝากคำถามข้างใต้เลยนะครับติชมคอมเมนต์อะไรว่ากันไปเลยครับ
เออ อ่า
วันนี้เรา
หรือจะแบบแวะไปภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟก็ได้นะคะ
ได้ตามนั้นเลยครับ <laughs> พบกันคราวหน้าครับวันพุธครับวันนี้ลากันไปก่อนครับมาตาเน
โอเคสวัสดีค่ะ
บาย
สบายดี